ทุกคน เลยพาไป นี่คือสุสานที่อังกฤษจ้ะทุกคนนะ จะมีทั้งสุสานใหม่สุสานเก่าปะปนกันไป แต่เดี๋ยวนี้เห็นเพื่อนบอกว่าเขาจะไม่ให้มีสุสานใหม่ๆมาแล้วจ้ะนะ ถ้าอันใหม่ๆสำหรับจอยที่จอยเห็นก็ประมาณสักสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมานะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะสุสาน เก่าๆอย่างเงี้ยจ้ะ สุสานเก่าๆที่ผุพังเพื่อนๆนะเขาจะไม่ให้มีสุสานใหม่ในนี้แล้วแล้วเขาจะไม่ให้ทำแบบนี้แล้วนะ เพราะว่า มันสามารถล้มทับคนได้เพื่อนๆนะ เพราะว่าบางทีเด็กวัยรุ่นแล้วเด็กๆอ่ะเขาจะมาวิ่งเล่นกันในนี้อะจ้ะนะ วิ่งเล่นเดินออกกำลังกายกันอย่างเงี้ย ทีนี้ คือมันล้มอะจ้ะมันล้มมันพังมันล้มลงอ่ะนะ นี่จ้ะ สุสาน ป่าช้าจ้ะมีอยู่ฝั่งนี้กับอีกฝั่งตรงข้ามนู้นที่แบบใหม่ๆที่คนแบบเสียชีวิตแล้วเขาไปฝังตรงนู้นจ้ะเอาเถ้ากระดูกอะนะไปฝัง ส่วนบ้านเพื่อนจอยก็อยู่ด้าน